สวัสดีครับ เจอกับช่อง TaRo นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการฝึกหรือการ train ของเครื่อง Digital Monster Color กันนะครับ ก่อนอื่นครับ รบกวนเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง TaRo เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดที่เครื่องหมายกระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปอะไรใหม่ๆพวกนี้ จะได้รับการแจ้งเตือนจากทาง YouTube ให้ทราบนั่นเองครับนี่ก็ฝากกดกันไว้หน่อยนะครับ เอาฮะ เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก่อนจะพูดถึงวิธีการฝึกของแต่ละเครื่องรุ่นเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงประโยชน์ของการฝึกมากกันก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกเนี่ยนะฮะ มาดูที่หน้ามิเตอร์ อันนี้จะเป็นค่าความหิวนะฮะ ค่าความแข็งแรง แล้วก็ค่าความพยายามครับหนึ่งเลยนะฮะ การฝึกมีผลต่อการเพิ่มค่าความพยายามครับนะฮะ อันนี้ต้องท่องไว้เลยว่าค่าความพยายามเนี่ยได้จากการฝึกเท่านั้นนะครับ อันนี้คือประโยชน์ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ ค่าความพยายามเนี่ยนับจากการฝึกครบ 4 ครั้งครับ ทุกการฝึก 4 ครั้งจะเพิ่ม 1 ค่าความพยายามครับ อยากได้ค่าความพยายามจาก 2 เป็น 3 ทำยังไงก็ต้องฝึกอีก 4 ครั้งนั่นเองครับ ซึ่งการฝึก 4 ครั้งที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะฝึกสำเร็จหรือไม่สำเร็จนับ 1 ค่าความพยายามครับ หรือก็คือค่า effort ขึ้น 1 ช่องนะฮะ 3 ครับ ค่า effort เนี่ยไม่ลดลงตามเวลานะฮะ ค่าความหิว ค่าความแข็งแรงเมื่อเวลาผ่านไปจะลดลง แต่ค่า effort หรือค่าความพยายามเนี่ยจะไม่ลดลงตามเวลา ยกเว้นจะถูก reset เป็นศูนย์เมื่อมีการเปลี่ยนร่างนั่นเองครับ 4. การฝึกนะฮะ ต้องบอกว่าการฝึกเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในจำนวนครั้งที่ฝึกนะครับ มันจะอยู่ในเงื่อนไขการเปลี่ยนร่างของ digimon บางตัวนะฮะ เช่นหลาย ๆ ตัวนั่นแหละนะฮะ ส่วนใหญ่ก็คือเช่นการฝึกต้องให้ได้ 32 ครั้งขึ้นไปนะครับ ถึงจะเปลี่ยนร่างเป็น digimon ตัวนี้ยกตัวอย่างนะฮะ การฝึก 32 ครั้งที่ว่าเนี่ยนับหมดไม่ว่าจะฝึกชนะใช้คำว่าไม่ว่าจะฝึกสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามนับหมดเลยใน 32 ครั้งนะฮะ เช่นอยากจะได้ 32 ครั้งขึ้นไปก็ฝึกไปเถิดจะแพ้จะชนะนับหมดนะครับ 5 ครับ การฝึกชนะหรือแพ้ก็ตาม 1 ครั้งจะลดน้ำหนัก 1 หน่วยครับ ยกตัวอย่างนะฮะ อย่างตอนนี้ดัตตัวชื่ออะไรนะดัตทิราโนมอนป่ะ ลืมชื่อนะฮะ อันนี้หนัก 45 ถูกต้องไหมครับ ถ้าผมอยากลดน้ำหนักให้เขา ผมก็ฝึกครับ สำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่รู้แหละ แต่น้ำหนักจะลดไป 1 หน่วยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการลดน้ำหนักให้ digimon ของเรา แต่ที่สำคัญคือจะลดยังไงก็ลดไม่ต่ำกว่าน้ำหนักมาตรฐานของตัวเขานะครับ ต่อไปฮะข้อที่ 6 ครับ ถึงจะฝึกชนะนะฮะ ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่สิต้องบอกว่า การจะได้ค่าความแข็งแรง 1 หัวใจ หน้านี้ ค่าความหิว ค่าความแข็งแรง การจะได้ค่าความแข็งแรง 1 หัวใจขึ้นมา ต้องฝึกสำเร็จเท่านั้นนะครับ อันนี้คือข้อที่ 6 ถ้าฝึกไม่สำเร็จนะฮะ จะหัวใจตรงค่าความแข็งแรงจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ 7 ครับ อันนี้เป็นความแตกต่างของล็อตเครื่องของ wave เครื่องนะฮะ เวอร์ชั่น 3 เวอร์ชัน4 เวอร์ชัน5 ผลของการฝึกสามารถ skip ข้ามได้เลยนะครับ เช่น ดูนะ ผมกดฝึกใช่ไหมครับ ผมกด power ผมไม่รอดูผลครับ กดข้ามได้เลย เห็นเลยว่าฝึกไม่สำเร็จนะฮะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน1 กับเวอร์ชัน2 จะไม่สามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมฝึกเวอร์ชัน2 ผมกดปุ๊บนะฮะ ผมกด skip ไม่ได้ครับ มันต้องรอดูผลเท่านั้นถึงจะทราบว่า เอ้ยสำเร็จหรือไม่สำเร็จแบบนี้นะครับ คือไม่สามารถ skip ฉากผลได้นะฮะ ในขณะที่เวอร์ชัน3 4 และ 5 สามารถกด skip ได้เลย ก็คือจะฝึกได้เร็วขึ้นอีกนั่นเองครับ อันนี้คือประโยชน์ทั้งหมดเกี่ยวกับการฝึกที่ผมจะนึกออกนะฮะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง คราวนี้เรามาดูเรื่องของการฝึกของแต่ละเวอร์ชันกันดีกว่านะครับ เวอร์ชัน1ครับ ผมขออนุญาตบอกว่าเป็นการฝึกที่ยากที่สุดสำหรับผมและ กดมาที่หน้าฝึกครับ ลักษณะการฝึกของเวอร์ชัน1 คือกด A หรือ B เพื่อโจมตีบนหรือโจมตีล่างนะฮะ 50% ถ้าโจมตีสำเร็จจะสามารถ จะได้ชัยชนะอย่างนี้ ถ้าโจมตีพลาดก็คือเขาก็จะบล็อกได้ นะฮะ อันนี้คือสำเร็จนะครับ นี่ปุ๊บ อย่างนี้คือเขาบล็อกได้ก็จะไม่สำเร็จนะฮะ 1 การฝึกต้องโจมตีทั้งหมด 5 ครั้ง ต้องสำเร็จ3ในต้องสำเร็จขั้นต่ำ3ใน 5 จึงจะถือว่าการฝึกครั้งนั้นได้ 1 สำเร็จครับ งงไหมนะฮะ มันเป็นเวอร์ชันที่ยากที่สุดแล้วนะครับ อย่างนี้จะเห็นว่า ชนะ 2 จาก 5 นะฮะ คือชนะ 2 แพ้ 3 ก็คือแค่ 2 ใน 5 เนี่ย ก็คือฝึกครั้งนี้ไม่สำเร็จ ถ้าอยากจะฝึกสำเร็จต้องชนะ 3 ใน 5 นะครับ ซึ่งการชนะ 3 ใน 5 เนี่ย มันนับเป็นแค่การฝึก 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นจึงบอกว่ามันเป็นเครื่องที่ฝึกยากสุด แล้วก็ฝึกช้าสุด เพราะในแต่ละการฝึก 1 ครั้งต้องเล่นถึง 5 มินิเกมถึงจะนับเป็น 1 ครั้งนะครับ แต่ข้อดีอยู่อย่างก็คือการฝึกของเวอร์ชัน1เนี่ย มันเป็นระบบการ เขาเรียกว่าระบบการ เขาเรียกว่าคำนวณ จะคำนวณก็ไม่ได้ ระบบการยิงพลังที่ถูก fix ด้วย pattern ทั้งหมด 10 แบบ เรียงลำดับกันเลย คือ 10 แบบนี้เกิดผลแบบนี้ 10 แบบต่อไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆ 1 ถึง 10 ปุ๊บ เริ่มที่ 1 ใหม่ ดังนั้นถ้าเรามีตารางการฝึกว่าเราตกอยู่ในอันที่เท่าไหร่ของการฝึก เราก็ทำตามตารางไปเรื่อยๆ จนครบเนี่ย คือเราฝึกเราไม่แพ้แน่นอน แต่ข้อเสียของเวอร์ชัน1 ก็คือมันช้านะฮะ แล้วก็ใช้เวลาเยอะในการฝึก นี่คือในส่วนของการฝึกเวอร์ชัน1นะครับ เป็นเรื่องของการยิงพลังบนหรือยิงพลังล่าง ให้ชนะเกิน3ในตั้งแต่ 3 ใน 5 ก็ถึงจะฝึกสำเร็จ 1 ครั้งนะครับ อันนี้คือวิธีฝึกของเวอร์ชัน1 ยากสุดแล้วสำหรับผมนะครับ ถ้าไม่ได้ไปเปิดตัว ผังว่าต้องยิงบนยิงล่างกี่ครั้งอะไรยังไงนะครับ เวอร์ชัน2 ครับ จะเป็นเกจนะฮะ วิ่งขึ้นให้เรากดหยุดตอนเกจเต็ม ถ้าเรากดหยุดพลาดนะครับ เราก็จะฝึกไม่สำเร็จครับ อันนี้ผมกดผ่านหน้าจอมือถือมันจะ delay นิดนึง นะฮะ มันจะยากนิดนึง ผมขออนุญาต ต้องขออนุญาตแอบส่องจากหลังจอนิดนึง อย่างนี้ก็ไม่สำเร็จนะ ต้องกดแบบว่าพอดีเป๊ะเท่านั้น ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ คืออันนี้ผมกดผ่านหน้าจอมือถือดูยากจริงๆ อย่างเงี้ยก็คือจะฝึกสำเร็จนะครับ นี่คือการฝึกของเวอร์ชัน2 ครับ เกจวิ่งมาเต็มแล้วกดหยุดนะฮะ ถึงจะฝึกสำเร็จนะครับ ถ้าเกจไม่เต็มก็คือฝึกไม่สำเร็จครับ ต่อไปเวอร์ชัน3 ครับ นี่ฮะ ความแตกต่างของแต่ละเวอร์ชัน เวอร์ชัน3 ครับ มีเวลา 5 วิให้กด A รัวๆนะครับ หรือกด B ก็ได้ ให้เกจเต็มก่อนหมดเวลาครับ ก็จะฝึกสำเร็จ อันนี้คือกดเร็วไปนิดนึง มันก็เลย skip นะฮะ ใน 5 วิกดให้เต็มครับ เมื่อหมดเวลาแล้วเกจต้องเต็มถึงจะผ่านการฝึก ถึงจะฝึกสำเร็จ นี่ฮะ ฝึกสำเร็จ แต่อย่าลืมว่าเวอร์ชันนี้สามารถ skip ได้นะครับ ไม่ต้องรอเนี่ยกดข้ามได้เลยแบบนี้นะครับ นี่คือเวอร์ชัน3 กดให้เต็มเกจก่อนหมดเวลา 5 วินะครับ อันนี้คือเวอร์ชัน3 ต่อไปเวอร์ชัน4 ครับ เวอร์ชัน4 นะฮะ เลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะขึ้นจาก 0 ถึง 100 ให้กดหยุดตอนที่เป็น 100 ครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะสามารถฝึกสำเร็จได้ ถ้ากดไม่ได้100เนี่ยจะกดต่ำกว่าตั้งแต่ 0 ถึง 90 เนี่ยก็คือถือว่าฝึกไม่สำเร็จ ต้อง100เท่านั้นนะครับ กดหยุดเมื่อเกจเต็ม100แบบนี้ แล้วก็สามารถ skip ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้คือเวอร์ชัน4 แล้วก็มาเวอร์ชันสุดท้ายคือเวอร์ชัน5 นะครับ จะเป็น pattern เดียวกันฝึกเดียวกับเวอร์ชัน2 ก็คือเกจให้เต็มแล้วกดหยุดนะครับ ก็จะฝึกสำเร็จ แบบนี้นะฮะ อันนี้นะครับก็ถือว่าฝึกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เลยถือว่ามาแนะนำประโยชน์ของการฝึกนะครับ แล้วก็ข้อมูลการฝึก รวมถึงความแตกต่างทั้งวิธีการฝึกของทั้ง 5 เวอร์ชันให้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะใช้การฝึกหรือวิธีการเล่นมินิเกมตรงนี้ในการตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องด้วยกันแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ สวัสดีครับ